หลายคนบอกว่าหินเนี่ยมันเป็นสายมู
หินโรสควอตซ์คือหินของของความรัก
ช่วย support ในเรื่องจักระ
เราต้องการเอาพลังของหินมาผสมผสานกับในเรื่องของศาสตร์ภูมิปัญญา
แล้วเราก็จะมีในเรื่องของการนวดตัวโดยการใช้หิน rose quartz
เมนูโปรแกรมอันเนี้ยค่ะเอากระแสหรือเปล่าเอา
เอากระแสเอาคือโอเค
เอาตอนที่กำลังกำลังแบบเอาอะไรก็มูเตลูมูเตลู
อ๋อ Ayurvedic Rose นะครับก็เป็นโปรแกรมที่เราออกแบบมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
อ้าว
ใช่มีมานานแล้วค่ะใช
เป็นตั้งแต่ต้นมายี่สิบห้า ปีเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้คือมันมาตั้งแต่แก่นที่เราบอกเลยว่าเราเอาพลังธรรมชาติก็คือเราเชื่อว่าธรรมชาติมันคือยาเขามี
่
energy ของเขาหินโรสเป็นตัวแทนของหินที่ส่งเสริมในเรื่องของความรัก มันคือพลังแห่งความรักความเป็นอมตะ ตอนแต่งงานนะครับเขาจะเอาหินโรสควอตซ์เนี่ยไปสอดใต้หมอน
โอ้
ของคู่บ่าวสาว เราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องการเอาพลังของหินมาผสมผสานกับในเรื่องของเขาศาสตร์ภูมิปัญญา เป็นภูมิปัญญาตะวันออกหรือเราเรียกว่าอายุเวดาเราสองศาสตร์เนี่ยผสมผสานกันแปลว่าสิ่งที่เรานำเสนอมันจะเป็นในเรื่องของทรีทเมนต์ที่เราให้ทั้งในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของร่างกาย ปรับสภาวะอารมณ์ แล้วก็เติม energy จากพลังของหินได้ด้วย
เริ่มต้นเราปรับสมดุลด้วยการล้างเท้าศาสตร์ที่เราใช้เราจะใช้อาชิว
อ๋อ
คือการใช้การใช้เกลือเนี่ยในการช่วยปรับสมดุล แล้วก็เกลือเราใช้เกลือเม็ดใหญ่นะ เพราะว่าแขกจะได้สามารถนวดเท้าในระหว่างที่
อ่ะ
therapist เขาโรยลงไปเนี่ยนวดเท้าแล้วจากนั้นเราก็จะมีการขัด แล้วก็ช่วยลดในเรื่องแบคทีเรียด้วย ก่อนที่เราจะขัดเนี่ยเราจะมีการลงน้ำผึ้งก่อน
ใช่ใช่
พอกตัวด้วยน้ำผึ้งก่อน ซึ่งน้ำผึ้งอ่ะคุณสมบัติเขาคือ antiseptic ตัวเขามีความหวานที่เข้มข้นด้วยธรรมชาติของเขา มันช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เราจะมีการขัดตัวด้วยตัวขัดที่เป็น rose exfoliate นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวขัดตัวที่ด้วย rose เนี่ยดอกกุหลาบเนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของการชะลอความเสื่อมของเซลล์ แล้วเราก็จะมีในเรื่องของการนวดตัวโดยการใช้หิน rose quartz หลายคนบอกว่าหินเนี่ยมันเป็นสายมู จริงๆแล้วหินทุกก้อนเนี่ยมันอยู่ใต้ดินมานานมาก มันเก็บ energy กว่ามันจะได้สีตัวนี้มาแร่ธาตุทุกอย่างไปอยู่ในหินหมดแล้ว หิน rose quartz เนี่ยเขาบอกจะช่วย support ในเรื่องจักระ heart จักระรัก
เชื่อมโยงกับหัวใจ
ความรู้สึกความมั่นคงนะคะ บางคนใส่เป็น หินอ่านะคะ ได้เหมือนกัน มีเทคนิคการนวดหินร้อน therapist นวดมือด้วย แล้วสลับกับการนวดหิน หลังจากที่ขั้นตอนทั้งหมดเสร็จแล้วเราจะมีการหยอดศีรษะชิโรดาร่า
ที่เห็น
นะคะบริเวณนี้เขาเรียกว่าเป็นจักระถ้าบริเวณนี้บอกเลยว่าจักระเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น third eye ไม่ใช่ตาเนื้อเนาะเป็นตาที่เขาหยั่งรู้แต่จริงๆแล้วคือจักระตัวนี้จะเป็นจักระสูงสุดที่อยู่ใกล้สมองที่สุดแล้วสมองเนี่ยคือจุดที่หลั่งฮอร์โมนและนี่คือสาเหตุว่าจักระเนี้ยสามารถหลั่งฮอร์โมนเข้าไปทั่วร่างกายการที่หยอดน้ำมันอุ่นเพื่อกระตุ้นทำให้จักระเนี่ยมันตื่นตัวต้องหยอดให้ตรงนะคะไม่ตรงเวียนหัวก็จะมีการวางเรียงเจ็ดจักระแล้วก็จะมีการหยอดน้ำมันให้เราจะใช้น้ำอุ่นในการคลายกล้ามเนื้อบวกกับนมแช่คือผู้หญิงหลายคนเราก็อยากได้ผิวที่นุ่มแล้วก็แน่นอนเมื่อกี้ที่รถบอกดอกกุหลาบเป็นราชินีแห่งดอกไม้ที่ช่วยชะลอความเสื่อมเราก็จะมีกลีบกุหลาบด้วยเพราะฉะนั้นเหมือนเราเป็น princess อะ My Healing มาละเรารู้สึกมั่นใจเรารู้สึกได้ energy จากธรรมชาติแล้วเนี่ยตอนนี้แช่เป็นขั้นตอนสุดท้าย ประโยชน์เนี่ยคอร์สนี้อันดับแรกเลยที่รถบอกก็คือผิวงานผิวได้แน่นอนอันที่สองค่ะหินที่นวดลงไปเนี่ยเขาสามารถคลายกล้ามเนื้อได้เพราะเป็นหินร้อนสำหรับคนที่กล้ามเนื้อตึงตัวมัดลึกๆเนี่ยตัวหินมันจะช่วยได้ดีเพราะเขามีความร้อนในการไปคลายกล้ามเนื้ออันที่สามเมื่อกี้ที่บอก energy ต่างๆที่สามารถทำให้เขาเกิด mind support ขึ้นมาซึ่งตัวนี้มันคือพลังงานจากธรรมชาติอยู่ดี
เสริมความมั่นใจเสริมในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของพลังงานในความรักด้วยที่สำคัญ เราจะได้ยินคำคำหนึ่งคำว่า manifest อ่านึกว่าเด็กในยุคปัจจุบันน่ะเขาจะ manifest แปลว่าอะไรเขาจะมีการเขาเรียกส่งกระแสจิตเติมเต็มพลังงานแล้วก็สร้างจินตนาการมันเหมือนกับเราเชื่อมโยงว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการแล้วเราจะไปให้ถึงเหมือนกันเลยฮะศาสตร์แห่งมูเนี่ยก็เป็นการหนึ่งในการที่เราจะ manifest แล้วเรามีหลักหรือเรามีแก่นอะไรที่เป็นตัวช่วยทำให้เราดึงความสนใจหรือได้พลังจากเขามาเป็นตัวที่เราจะสร้างจินตนาการได้เราเชื่อแบบนั้นแล้วส่วนใหญ่เวลาเราเชื่อครับมันจะดึงดูดพลังงานรอบด้านแล้วมันจะทำให้เราสามารถไปถึงสิ่งที่เราอยากได้ได้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ